สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องตากับยาย ชาแนล นะคะ มื้อนี้ยายสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งวิถีชีวิตอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ ตามท้องไร่ท้องนา ว่ายายสิพาไปเบิ่งอีหยังกะตามกันมาเลยค่ะ แต่ว่าหนทางยากยากค่ะ ตรงนี้มีแต่ป่า มีแต่ป่า พากันปลูกบักถั่วดินพืชหลังนาไว้ค่ะ แต่เจอปัญหาแล้งแห้งนี่ค่ะ เจอปัญหาแล้ง ภัยแล้ง บักถั่วดินกะแห้งจนก่นบ่ได้ ตรงนี้ค่ะ ท้องนายายรัด ตอนนี้ก็ได้หว่านข้าวเรียบร้อยแล้วค่ะ สิพาไปเบิ่งยายน้อยหลกบักถั่วดินเนาะค่ะเนาะ พาไปเบิ่งยายน้อยหลกบักถั่วดิน โอ้ย ทางลงไปก็ยากยาก แดดแฮงพี่น้อง แดดแฮง ยายได้กั้งฮ่ม แห้ง เอา แล้งหลาย ยายน้อยก่นบักถั่วดินบ่ได้ ก็เลยเอาน้ำนี่ค่ะ เอาน้ำจากท่อบาดาลเทิงบ้าน ที่ใส่ซัมเมอร์ปั่นลงมา พี่น้อง ปั่นลงมา พุ้นน่ะ ยายน้อยหลกบักถั่วดินทวนๆ อยู่ เอา มีช็อตเด็ดบาดเนี่ย มีช็อตเด็ด อันนั้นก็แม่นครูกิบ เกี่ยวหญ้าไปให้งัวเด้อค่ะ โอ้ย ครูเก็บมันมันเนาะ ครูเอ้ย
แสดงละคร
คือมันแท้ โอ้ย คักหลาย คักแน่ คักแน่ เบิ่งยายน้อยเล่นน้ำพี่น้อง เบิ่งยายน้อยเล่นน้ำ เด็กน้อยเล่นน้ำ เห็นบ่
มันฮ้อนแฮงพี่น้อง
เห็นบ่ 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 เบิ่งดูพี่น้องเอ้ย ยายน้อยเล่นน้ำ
มันฮ้อน เล่นน้ำพี่น้อง เล่นน้ำ เอ้ย เย็นดี เย็นดี น้ำบาดาลเด้อนี่พี่น้องเด้อ
เอาไป
มื้อนี้มันหลกบักถั่วดินมันก็แห้งหลายเด้อพี่น้องได้เอาน้ำใส่ กูดา เอ้ยบักถั่วดินจังไดก็ตายแห้งตายแล้งโลกก็บ่คืนเนาะ เบิ่งดูกูดา
ใกล้ใกล้ๆนะ
ดกบ่พี่น้องดกบ่ เอาน้ำใส่เอาจังโลกได้
เห็นหงบ่อยู่ในกล่อง
เดี๋ยว กูดา ดกดกแต่ว่าหักแห้งหักแล้งคัก ยามตกก็น้ำท่วมตาย พอบ่ตกก็ตายแล้งพอดี ด่ะพี่น้องเบิ่งพูดอ่ะ มื้อนี้มาเล่นตมเด้อ ขาดกับฟังกันพี่น้องเอ้ย
โอ้ยมีหม่องล่างดีให้ยายน้อยเห็นบ่เห็นบ่
พูดอ่ะ
ปาดที่โทษพุ่นน่ะ
พูดอ่ะ ท่อน้ำประปา
ท่อน้ำ
ปั๊มซัมเมอร์
บาดาลสำเมิดลงมา พุ่นน่ะที่มันดีคัก
นี่ละมาผู้ใดสนใจทักมาเด้อพี่น้องเอ้ย
ดีแน่ สนใจบักถั่วดินสดๆเด้อค่ะเอาไปต้ม
ไม่แก่ดีดีพุ่น
พุ่นน่ะ ทักมาได้เลยนะคะ เอาดึง
กระดาษขาดโอ้ ขาดที่ได้น้ำเก็บเอาอยู่จะได้มัน เต็มดินอยู่ โอ้ย
ดกคักดกแน่
กูด่ะ
ปาดทิโททิโทต้นนี้น้อยพี่น้อง
ต้นน้อยๆ ที่ดิน
เอ้ยคัก
มันก็ดีใช่ปะ ลกใส่น้ำเลย
มันแห้งหมองใดก็กล้วยทอไปหมองหันแล้ว
ดึงก็ขึ้นแม่ก้นจนว่า แย่ดีอยู่ดอก
หมองหันมันคือเขียวมันคือบ่เหี่ยวคือหมองนี่
อันนั้นมันเป็นพันธุ์ไม้พันธุ์อันนั้นต่างหากนั่น
หมองพุ่น พันธุ์เกษตรตินั่น
มันพันธุ์เกษตร
อันนี้พันธุ์ของไทบ้านเฮาเนี่ย
อันนี้พันธุ์พื้นบ้านเจ้าของมาปลูกหมดเขียวๆนั่น
พุ่นน่ะพี่น้อง ปาดทิโท ผู้ใดสนใจบักถั่วดินต้มสดๆเด้อค่ะเด้อ ทักมาเลยแอดไลน์มาเลยนะคะ
ส่งตัวไทยบ่ <laughs>
จัดส่งทั่วไทย
พี่น้องเอ้ยพี่น้อง จังไดจังเล่นขี้ตมคักแท้มือนี่แหม่
นี่ละเกษตรกรชาวนาไทย โอ้ยยายน้อยเอ้ยได้อันลงพืชหลังนานี่
โอ้ยต้นนี้แหม่
คักพุ่นอ่ะ โอ้ยดกคัก
ดกดีคักแน่เอา
เงานี่ไหมเห็นไหมนั่น พลิกขึ้นพลิกขึ้นพลิกขึ้นพุ่นอ่ะป๊าดพี่น้อง ได้ผลผลิต คุ้มค่า เอ้ยจะมันดีให้เนาะน้ำเสมอบัดเนี่ย
<laughs>
เอา พูดอ่ะ อีกซุ้มหนึ่งก็ เดี๋ยวพี่น้องสิไปถ่ายบรรยากาศ ลูกหลานซุ้มหนึ่งมาเล่นอยู่ต้นมะขามใหญ่ที่ยายรัดเคยเฮ็ดให้เบิ่งนั่นล่ะค่ะ อยู่หัวไฮ่ปลายนา
ตัดล้อห้องไม่ไปรถแอด ตัดล้อห้องบักขามเพียนั่นแม่สิแล้วแล้วละเดี๋ยวบ่หลายดอก
นั่นน่ะ เบิ่ง ไอ้ ทุ่งนายาย กับตาได้หว่านข้าวแล้วเรียบร้อย ว่าน่ะ ต้นมะขามใหญ่ที่ยายรัด คลิปก่อนหน้านี้ที่ว่าไปโอบบ่ห่มนะคะแผ่กิ่งก้านสาขาเย็นเย็น ร่มรื่นเย็นสบายอาลิงน้อยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเร็วลิงน้อย เอาใหม่ลูกเอาใหม่สวยๆสวัสดีจ้าอ้าวใบตื่นไฟเอา สวัสดีครับ ใบตื่นไฟสวัสดีครับ สวัสดีครับเร็ว แมง บ้านนอกพี่น้องสวัสดีก็บ่เป็น น้องหมูอ้วนสวัสดีสวยๆลูก จะให้น้องซัมเมอร์ ให้น้องซัมเมอร์สวัสดีงามๆเอาไหมเอาไหมลูกเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ยืนขึ้นลูกยืนขึ้นยืนขึ้น ไม่กลัวยืนขึ้นสวัสดี สวัสดีค่ะฮะเดี๋ยวยายถือไว้ให้ สวัสดีค่ะพูดนะ น้องซัมเมอร์ไหวงาม อันนี้ก็ครูจีบสวัสดีค่ะดูครูจีบ